สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการอ้วนผอมชวนตะลุย
กลับมาพบกับรายการ ชวน ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันค่ะ
การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันนะคะ
ซึ่งห้องที่เราอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเป็นห้องเรียนซึ่งเป็นกิจกรรมนะคะของเทศบาลที่จัดให้กับน้องๆนะคะ ได้เรียนศิลปะภาคฤดูร้อนกันค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ไปชมกันว่านะคะ ว่ามีน้องๆเนี่ยค่ะเยอะแค่ไหนคะพี่กิตตี้มีรุ่นอะไรบ้างชั้นปีอะไรบ้างคะ
มีตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมเลยค่ะน้องบี ซึ่งกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่การปั้นนะคะ การปะติด การระบายสี การเขาเรียกว่า
การใช้วัสดุต่างๆมาทำภาพนะคะก็คือ
ใช่สื่อผสมอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ภาพพิมพ์นะคะ
ใช่ให้
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ฐานนี้ก็จะเป็นฐานที่ใช้สื่อผสมนะคะพี่คิตตี้ก็จะเห็นมีเอาเมล็ดพืชนะคะ มาทำเป็นภาพ
ก็จะมีเม็ดงานะคะ ก็จะมีงาดำงาขาว แล้วก็มาโรยบนชิ้นงานของน้องๆนะคะ นี่น้องกำลังทำเป็นรูปอะไรลูก ฮะ ปลาเหรอคะและนี่อะไรลูก
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนใช่ไหมคะ อันนี้น่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วชิ้นนี้ลูก
โชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย
โชว์ปลากับแมงกะพรุนหน่อย ชิ้นนี้ล่ะครับ ชิ้นนี้
ชิ้นนี้งานของใครคะ
เป็นรูปอะไรลูก
เป็นรูปอะไรเอ่ย
แมวค่ะ
แมว
แมวนะคะ โชว์ผลงานหน่อยลูก
โชว์ผลงานของตัวเองหน่อยค่ะ สนุกไหมคะมาเรียนที่นี่
สนุกค่ะ
โชว์หันไปทางนู้นลูก
มองกล้องเลยลูก นี่
เป็นรูปแมวนะคะ
ของน้องทำรูปอะไรคะวันนี้
สิงโตครับ
ในของเราคะโชว์ผลงานให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ
ของน้องเป็นรูปอะไรบอกพี่เขาด้านหน้าเลยลูก
นี่
สิงโตครับ
เป็นรูปสิงโต
เห็นไหมคะก็จะมีความคิดที่หลากหลายนะคะว่าอยากจะสร้างสรรค์ผลงานเนี่ยเป็นรูปอะไรนะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรนี่กำลังทำอยู่เลยค่ะพี่คิตตี้
อันนี้รูปอะไรลูก เป็นผีเสื้อใช่ไหมคะ
ผีเสื้อ
อันนี้โชว์ผลงานหน่อยค่ะ
กำลังทำอยู่เลย่ค่ะอาจจะยังไม่แห้งเนาะ
นี เป็นผีเสื้อนะคะ อันนี้ผลงานของน้องนะคะ ก็จะมีเมล็ดถั่วเขียว มีงาขาวแล้วก็งาดำนะคะ นำมาติดในชิ้นงานนะคะ ให้เป็นรูปต่างๆนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบตามจินตนาการของน้องๆเลยค่ะ
อัน ใช่ค่ะ
มาดูสิ อุ้ยสวยมากเลยค่ะน้องมีชิ้นนี้
ค่ะอันนี้ก็เป็นพี่ที่โตหน่อยนะคะ เมื่อกี้เราไปดูของน้องๆมานะคะ
อนุบาลนะคะ นี่ก็น้องอยู่ปอะไรแล้วคะลูก
อยู่ม.1
ม.1 นะคะ
ม.1 แล้วปีนี้ม.1 แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ชิ้นงานก็จะ ดูสวยงามนะคะ อันนี้เป็นวาดเป็นรูปอะไรอะคะลูก
มาลายครับ
ม้าลายก็ใช้เมล็ดงาในการทำนะคะ
เป็นม้าลายนะคะ เดี๋ยวไอ้ขาวๆตรงนี้ต้องใช้สีอะไรสีขาวไหมหรือว่าไม่ใช้แล้ว
ก็ธรรมชาติเลยใช่ไหม
นะครับ
เอาเป็นธรรมชาติ
ก็จะมีความเทคนิคของตัวเองว่าอยากได้ภาพแนวไหนคะพี่ตี้
ค่ะแต่ก็มองออกนะคะว่าเป็นม้าลายนะคะ ส่วนของคนนี้นะคะ
อันนี้กำลังทำอยู่เลย
อันนี้ใช้ตอนนี้กำลังใช้สีชอล์กระบายค่ะ แล้วก็ใช้เป็นเมล็ดพืชติดค่ะทำเป็นรูปยีราฟค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม เป็นรูปยีราฟแล้วก็ใช้สีชอล์กระบายนะคะ ก็จะเป็นผสมผสานระหว่างพวกสื่อผสมแล้วก็พวกสีอะไรพวกนี้ค่ะ ให้อยู่ในชิ้นงานเดียวกัน
นี่อยู่มไหนแล้วเอ่ย
ปีนี้ป.6 ค่ะ
ปีนี้ป.6 ก็จะมีหลายช่วงอายุนะคะ ที่มาเรียนรู้ที่นี่นะคะ
สวย ดีครับ ค่ะและนี่นะคะเราก็อยู่กันอีกหนึ่งฐานกิจกรรมนะคะ ซึ่งเป็นฐานการเขียนภาพทิวทัศน์นะคะ
ก็จะใช้สีนะคะในการระบายนะคะ แล้วก็ออกแบบลวดลายเนี่ยตามทิวทัศน์ที่เรามองเห็นหรือว่าเป็นตัวอย่างภาพนะคะ
ใช่ สีก็จะใช้แค่สีขาวกับสีน้ำเงินแค่นั้นนะคะ แล้วทีนี้ให้น้องๆเขามีจินตนาการในการวาดภาพอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปนะคะ อันนี้เรามาทำความรู้จักกับผลงานของน้องๆก่อนน้องชื่อว่าอะไรคะลูก
ชื่อหยวนค่ะ
น้องหยวนใช่ไหมคะ อันนี้น้องหยวนวาดอะไรคะลูก
ค่ะ วาดรูปทะเลค่ะ
รูปทะเล
นี่เสร็จแล้วยังเอ่ย
ยังค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องลงสีเรืออีกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชอบไหมคะเรียนศิลปะเห็นมาเรียนตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
ชอบมากค่ะ
นี่ก็จะเรียนตั้งแต่เด็กๆถ้าได้เรียนก็จะชื่นชอบนะคะ
ค่ะ แล้วก็น้องก็จะได้ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะ
ค่ะขอให้สนุกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นหนึ่งในน้องๆนะคะ ที่เข้าเรียนกิจกรรมศิลปะกับที่นี่ค่ะ อยากสอบถามคุณแม่นะคะ รู้สึกยังไงคะที่พาน้องมาเรียนที่นี่ค่ะ
ค่ะ รู้สึกเป็นประโยชน์กับเด็กๆมากเลยค่ะเพราะว่าใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ทำให้พัฒนาการของน้องในด้านอื่นๆดีขึ้นด้วยค่ะ
น้องก็จะได้มีสมาธิในการทำงานชิ้นงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
อยากจะให้คุณแม่ฝากเชิญชวนน้องๆเล็กๆที่ไม่มีผู้ปกครองให้พามา
ได้ค่ะอยากเชิญชวนเพื่อนๆหรือว่าแม่ๆหลายๆคนที่มีลูกๆเล็กๆนะคะมาฝึก ศิลปะการเพื่อให้พัฒนาสมองแล้วก็ทำให้พัฒนาการด้านอื่นๆดีขึ้นด้วยค่ะปีหน้าเจอกันนะคะ
ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ
ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นผู้ปกครองแล้วก็น้องๆอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มาเรียนกิจกรรมกับที่นี่ค่ะ น้องรู้สึกยังไงมาเรียนที่นี่ลูก
เบลล่าสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกมากไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
น้องเบลล่าได้ทำอะไรบ้างลูก
ระบายสี
ระบายสี วาดรูปด้วยใช่ไหมคะ น้องเบลล่าทำได้ไหมคะ
ทำได้
ทำได้ น้องเบลล่าจะมาอีกไหมคะ
บอกเพื่อนๆที่อยู่ดูอยู่หน่อยว่ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ
พูดสิคะ มาเรียนกับน้องเบลล่าเยอะๆนะคะ
มาเล่นกับเพื่อนๆกับน้องแม่นะ
เรียนกับน้องด้วยนะโอเคค่ะแล้วคุณแม่ล่ะคะพาน้องๆมาเนี่ยคุณแม่ รู้สึกยังไงบ้างคะที่พา
ค่ะก็ ได้ฝึกทักษะของน้องนะคะ แล้วก็
เริ่มค่ะลูก
การที่เราได้พาน้องมาก็คือทำให้น้องได้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กอะค่ะก็คือทำให้น้องได้รู้ว่าการที่ ปกติก็คือเขายังไม่เข้าเรียนที่ไหนนะคะแล้วก็คืออยากจะฝึก สมองของน้องด้วย แล้วก็ว่าน้องเขาไปได้ไหมเวลาไปโรงเรียนก็จะได้ไม่ร้องไห้งอแงอะไรแบบนี้ค่ะค่ะ
พื้นฐานให้น้องก่อนจะเข้าโรงเรียนจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ค่ะก็จะพามา ก็คนพี่ก็อยู่ตรงนู้นนะคะแล้วก็ปีแรกก็ได้พาน้องเข้ามาเหมือนกันแต่หลังจากนั้นก็คือไม่ค่อยได้พามาเพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดต่อกับเทศบาลด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็วันที่ว่าไป
ติดโควิดอะไรด้วยก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะแล้วก็วันนั้นที่ไปก็คือได้ไปธุระที่เทศบาลแล้วก็ได้รู้ว่าเขารับสมัครก็เลยขึ้นไปชั้น3เลยแล้วก็สมัครให้น้องสองคนค่ะโอเคค่ะ
คุณแม่เชิญชวนคนที่นี่
ค่ะ
ปีหน้าเลยค่ะคุณแม่ก็จะมีกิจกรรมนี้อีก
อ๋อปีหน้าก็เหมือนกับ เขาจะจัดเทศบาลจะจัดกิจกรรมขึ้นอีกนะคะก็คืออยากให้ผู้ปกครองทุกท่านที่ อยากจะให้น้อง คือต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ คือจากที่เขาเล่นเกมหรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะก็สามารถที่จะช่วยให้น้องฝึกทักษะตรงนี้ได้ให้เขามีสมาธิขึ้นนะคะแล้วก็อยากให้ผู้ปกครองพาน้องมาเรียนเยอะๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงปิดเทอมด้วย ค่ะเบลล่าขอบคุณนะคะ
คุณแม่มากเลยนะคะค่ะ
เบลล่า bye bye ด้วยลูก
บ๊ายบายมาเรียนกันเยอะๆนะน้องเบลล่ารออยู่
ค่ะและด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งค่ะของกิจกรรมของน้องๆที่เข้าเรียนกิจกรรมค่ายศิลปะกับที่นี่ค่ะ
เรียกว่าการพิมพ์นะคะหรือภาพพิมพ์ค่ะก็มีหลายฐานการเรียนรู้แล้วก็มีหลายเทคนิคการทำงานศิลปะเลยนะคะมาเรียนที่นี่ก็น้องๆได้ฝึกหลายๆอย่างเลยค่ะพี่คิตตี้ก็อยากให้น้องๆมากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้รายการอ้วนผอมชวนตะลุยก็
ใช่ อ้วนหอมชวนตะลุยนะคะ
พามาดูกันของแบบของพอนะคะปีหน้าหรือว่าใครสนใจอยากมาเรียนเนี่ยก็มาสมัครได้นะคะที่เทศบาลเมืองกระบี่นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ปีหน้ามาเรียนศิลปะอีกนะคะ
ปีหน้ามาเรียนศิลปะกันอีกนะครับ ปีหน้าหนูอยากมาเรียนศิลปะอีกค่ะ ปีหน้ามาเรียนศิลปะอีกนะคะ ปีหน้ามาเรียนศิลปะกันอีกนะคะ ปีหน้ามาเรียนศิลปะกันอีกนะคะ ปีหน้าหนูมาเรียนที่ศิลปะอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ